อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมใหม่เลยนะครับ เกม Line Dragonica Mobile นั่นเองนะครับ ก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะครับที่ ไลน์นะครับ ก็ถ้าสังเกตนะครับตรงมุม ครับก็จออาจจะมีปัญหานิดนึงพอดีเนื่องจากผมอัดโปรแกรม อัดไปด้วยเนี่ยอาจจะมีปัญหาหนึ่งนะครับอ่ะเราก็มาอยู่หน้าแรกนี่เลยนะครับ ซึ่งผมเล่นไปได้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นถึงเลเวลสอง ซึ่งผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเกมแนวประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อ่ะก็กระตุกนิดนึงนะครับ พอดี โทรศัพท์ผมจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือเวลาอัดไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะกระตุกนะครับ อ่า loading อยู่นะครับ อ่าแบตจะหมดนะครับ อ่ะเราก็มาอยู่หน้าตานี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปสู้กันสักแมตช์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อืม อ่ะ เราไปกันเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นเกมแนวนี้เนี่ยผมจะเล่นไม่เป็นเท่าไหร่นี่ถือว่า จะเป็นการหัดของผมนะครับ มามากันแล้วนะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนโจมตีครับ มากันต่อเลยครับ ไปไปไป โอ้กระบองเพชร อ่าเจอบอสแล้วครับ จะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย ลูกน้องเยอะมาก ตายตาย โอ้ยโอ้ยมันโจมตีแล้ว เรียบร้อยครับ ก็มีกระตุกบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ อ่าเหมือนจะได้เพชรพีนะครับ อ่าเวลอัพนะครับ อ่า เรากลับไปที่เมืองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นนะครับ อ่า เรากลับมาที่เมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันเลยนะครับ อ่า ช่องเก็บของมีอะไรบ้างนะครับ อ่า รู้สึกน่าจะเป็นสถานะของตัวละครนะครับ อันนี้ของใช้แฟชั่นนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ คลังเก็บของนะครับ อ่า ลองดู skill ดีครับ อ่า นี่เป็น skill นะครับ ก็ซึ่งผมเพิ่งเล่นก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นว่าใครที่สนใจเล่นเกมนี้เนี่ย ก็คุณผู้ชมก็ลองไป เล่นโหลดมันดูนะครับ ใครที่มีบัญชี ไลน์ เนี่ยก็ล็อกอินเข้าเข้าเล่นได้เลยนะครับ ก็ผมอาจจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เป็นการหัดนะครับ เพราะเนื่องจาก เพิ่งเล่นเกมแนวนี้นะครับ ก็เลยยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่าละครับ ก็สำหรับเกม ไลน์ Dragonica Mobile ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกัน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ